น้องเกณฑ์ยังบ่ได้
ป้า
ป้าหาร้อย
เอาแม่ มาในร้านนะ
ลุงเทนนะ
เดือไหลรวมเดือไหลรวม
ป้าตัวพ่อมินนี่พี่น้องพ่อมินนี่ใจปล้ำพี่น้องเอ้ย พ่อมินนี่ใจปล้ำพี่น้องได้ข่าวลาย
สวัสดีพี่น้อง
ก็เลยเซ็นกินคองลุงซะก่อน
กินกันมาแน่ แล้วไปเมื่อขายเข้า
ก็เลยเส้นคองลุงอันเลี้ยงทีมงานว่าจะ
กูคุยจอยไปหาสีน้ำห้องคุยละเอียด
ขายข้าวจังสีมาจ่ายว่าซั่น ขายข้าวจังสีมาจ่าย
แม่นพี่น้องเอ้ย ทีมงานไปซอยฝนเขา
อะไรแม่ต้าก็สิบ่ทะลุเจ้าน้ำลายอีกติ
ไอ้ตานะโอ้ย เรา เราบ่เบิ่งคลิปดอก เราบ่ได้เบิ่งคลิป
เรามาอย่า
ก็ยังหน่อยนะเราอะคันหอดลอยก็ยังหน่อยนะเรา
แก้วเส
แม่นผมเราเลยเนาะ
เบิดเท่าไหร่เนี่ย
จอยมาเชิญเลย
ยอมรับว่ามันหนัก
ฮะเบิดเท่าไหร่เนี่ย
หน่อยบ่สามร้อยเลยแหละ
มึงเอาละ
เอาสิ
มามาโนสิไล่
เลือแต่เคยหลานก็เคยใหญ่
แม่
เคยใหญ่ก็กินลายนะเฮ้ย
อีไอ้ไม่มาทำอีอะไร
เคยใหญ่ลูกเมียเรากินเลย
อ้าว
นะปุ๊กเรามาปุ๊กเรามาเราบ่มาบ่ได้
เอาขึ้นมากันเลย
อ้าวมาถึงครับ
เข้ามา ร้อยร้อยห้าสิบห้า
ร้อยสามร้อยสามหาขนมห่อหนึ่ง ระบาวเทนระบาวเทนข้าวลูกมากแม่
มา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 เด้อ
เอามันเป็นลายมันโคมันเป็นลายอันนี้มันเป็นลายไหน ทำไม หักเบิดเลย
หาหกก้อนหนึ่ง
เห็นไหมเอา
มันหน่อย
แก้เขามาเขาซอยพี่น้องเอ้ย
ไก่นี่นี่นี่ตะวันนี่ตะวันนี่ตะวันนี่มันลายปริมาณมันลายนี่
ตะวันมา
นี่เออ ลายอันนี้มันน้อยนี่
ไปพี่เทนกินไหมลูก
เอากระโปงไปขอก็เจ้า
มินี่มาแม่ลูกมากินนม
ไม่ไร
ท้องท้องกระหาซี
น้อยมานั่งกับพ่อไหม
ไม่ไรฮะ
ไปนั่งคนเดียว มานั่งนี่
เพื่อนใครเพื่อนใครเท
เพชรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จำไม่ไร
กินบ้านกินบ้าน
สบายดี
หน่อย ลายแต่ตะวันนี่แหละปริมาณมันลายตะวัน
เราจะ
เอากระโปงมาถอกใส่ให้
จะมีคนที่ลากันเหรอ
ลาย เต็งสื่อเต็งยังเอาแต่มันหาทำ
ได้เหรอ
กินตะวันนี่แหละค่ะ
อยากอยากอยาก
เมื่อนั่นแดงกับนี่
เดี๋ยวพี่น้องเด้อ
อะไรอาเทศนะ
คือเพชรกว่า บ้านเฮาซื้อเมื่อไหร่ของหามากินเมื่อนะพ่อมันยังบ่กินเมื่อมาไปเกี่ยวเขา
มากินเงินนะเฮ้ยขาดทุนนะเฮ้ยเขาเอามาเอามานั่นนี่กูอยู่ข้างล่างก็มี
กินเด้อกินเด้อ
เอาเอาต่างหากว่า
ข้าวกิน
ได้ไหม
เฮ้ยซัมเมอร์ซัมเมอร์สี่ขวดร้อยเก้า ตะเวนสี่สิบ
นี่จะมะเขือเทศอันนี้
ร้อยหก โอ้ยซีน้อย
แดกสุดสู้
เก้าบาท สติงเก้าบาท
รสปาปริก้า กองอย่างเพชร
เขาขายมันไม่เขาไม่มีเลย
นะกินเห็นลายก็ลายเลย
อ่ามาแล้วจะนอนลุกแล้ว
นั่นน่ะคอยกินเด้อที่น้อยนะคอยคอยแก่จะมาจะน้อยปั้นจ้างคอย
เอาขนาดนี้นะ
แล้วเทนนะ
น้ำคุกพอจะมาไหม
เบิดสลายเลยเนาะ
ลายลายมาในสมมติจดนี่บ่ได้ในขาดทุนนั่นนี่
มันง่วง
ก่อนเผื่อเอียเสมอมาแสงไงเผื่อก็ให้เพิ่มอีกเด้
เพื่อมีงบ
ว่า
มือสี่
เอียเสมอมาแสงอีกแล้วเร็วคลายคลองนะ
ทีแรกเมื่องัดเขาลงมาขายเลย
เห็นว่าสมมติว่านะ
เมื่องัดเขาลงมาขายได้เนี่ยฉันบ่ได้ได้ไหมว่ามีเงินไกลอ่ะขาย
เจ็ดสิบ
มาเบิดเด้อไม่เสื่องนะเฮ้ยมึงจะพาไปเสื่องของเจ้าสิ
หัว แม่จะ
อันนี้ก็ซองทงเลย
สี่สิบ
ข้าวโพด
ข้าวโพด
ทงเดียว
บวก จ้ากับอันนั้นกับสี่สิบ
น้ำเต็มขวดหนึ่งด้วยนะ
บวกโอซี
เก้า
บวก อันนี้
ยังอันนี้
เจ้าหาอันนี้
บวกของป้าเอื้อยแล้วบ่
ใช้มือเอายัง
แดงอันนี้
ยัง บวก
วัวเลยเลยหาอร่อย
แปดสิบสี่ร้อยนะ
นี่น้องเพชร
อีน้อยเศร้าบาท ป้าหาร้อยเลยนะ
ลองเคยจะลูก
ตอนนี้อเมริกา
แต่ว่าดีพี่น้อง
แต่แค่พอกินมะนาวนะ
ไปกิน
สี่ร้อยเศร้าเลย
สลับใหม่
โอ้
สภาพถูกว่า ฝนตกในห้างไทยเนี่ยฝน ถ้าคนจะไปหาคนเขาตอนผมไปหนาว
มันเริ่มลมออกแล้วมันจะหาย
มันแดดมันเป็นไร น้ำเปียกเป็นเปียกอยู่
จะได้หรอ
ไหนจะพาตกใจพาตกใจเวิร์ก
ยังไงเนาะ
เอาไม่มาเสมอนะเดี๋ยวคนเดียวเลยนะ
ยืมเงินอีกหน่อยได้มา
สอง
ซองมาออกมา
ประเทศกาซี
เออเอามาไว้เอาเพชรเอาซินมา
สี่ร้อยเก้าบวกหกสิบ สี่ร้อยแปดสิบเงินเก้าบาท
เอาเบิดเลยเลยสบาย
ถ้าเป็นเหลียวยักษ์มันเป็นกับ
อืม
เก้าบาทโอซีบอกห้ามซะ
เออกินเบียร์บ่จักบ่เอาขาด
อืม ไปกินเบียร์ของคน
แล้วอ๋อ ของนี้ เอาเบียร์ให้แล้ว
อืมเบียร์
ได้เอา
เราฉันเรากินเบียร์เราบอกว่ามีตำหมกทำนี่
เฮ้ย
พอดีว่าหาร่อย
เหลือสามบาท
เบิด
บ่เหลือแล้วเสียเบิด
มึงบอกว่าเอาเมียให้ทำแซวโอซีสามบาท
เออบางคำเนี่ยมันเอาไหมแม่มันสิขายเขาอยู่
นี่มันคายขับ
สิเขตเขาไปขายอยู่มันอยู่โฮงมันลงพี่น้องเอ้ย
โพดโพ
ยังบ่ได้กินได้อาตีเอ้ย
คันขายอยู่โฮงนั่นแหละได้โลละสิบบาท
ห้ามบอกบอกพอดาเนี่ยเด้อพอดาพอดาจะไปย่อซอย
อามีน่ะกินห้าร้อยอาตีน่ะกินพันหนึ่งเด้อ
พอดาจะไปย่อซอยมือขายเขา
ขายขายเปิดกิน
เจ้านั่นที่ไปขายอยู่โฮง
อืมก็เว่าโตนั่น
อาเป็นพยานเด้อ
นั่น โอ้ยเขายังว่าห้ามบอกพอเด้อยังว่า
อามีน่ะกินห้าร้อย อาตีน่ะพันหนึ่ง
พอดาจะไปย่อลุงซอย
เฮียอีกเยอะ
ว่ายังไม่ได้กินเจอบ้านหนึ่ง
น่ะ
เออ
กินแล้วตัวบอกกินเองนะ
น่ะ
เนาะอีจอยเนาะ
น่ะไอ้มังกรยังบ่ได้กินยังพอดี
บ่เกี่ยวแล้วเฮาก็บ่ได้ได้ได้มื้อน่ะนะเนาะป้าเอื้อย
อือ
บ่ทันได้กินเด้อ
เออ
เจ้าไปลงคนค่ะเจ้านะ
อ้าว
เอ้าก็เฮาเว้าแต่มื้อเกี่ยวพุ่นเนาะละบ่ด่าอือ
อ้าว อือ
น่ะ
นี่เงียบ
เอ้า เอ้า
อย่างแล้วพอได้ก็โทษส่วนแล้วสิ้นโทษส่วนมือน่ะ
เอา
เอ้า
จ้า
มันคนละอัน
พอได้
เฮ้ย
กัน
มา
มันคนละอันกัน
เออ
คนทางละอันตัวไหนอีก
เอ้า
ฮะ
มันคนละอัน
เว้าซอยกูแม่เอื้อยมึงกินของอามินห้าร้อยเลยลอย
มันคนละอัน
คนละอันตัวไหน
อย่านะอย่านะ
คนละอันตัวไหนบอกมา
ไม่ได้กินนะอันนั้นของหนู
เมื่อไหร่มึงปฏิเสธลูกกระเพาะขึ้นมึงว่ะ
ลอย เว้าซอยเอาดาแม่เอาดาอามินมึงมึงกินอามิ
จะจะได้คนละ
จอยมึงไปแม่บ่มือน่ะ
นเบิดห้าร้อยบาทนะ
จอยกับพอน้องเทนไปแล้ว
จ้อยไม่ได้กินจ้อยไม่ได้กิน
โว้ อ่ะเอออ่ะอ่ะบาย
น้อยน้อย
จอยเลย
หนึ่ง
บ่ได้กินเลยนะ
อาดาวกับเมื่อมือนะอาดาวเมื่อมือนะ
ฝนตก
ตามรอย
เฮ้ออันบ่มีอันผู้ใดอยู่น้ำเมียมันขำมันเมื่อปั่นเขาแล้ว
มันทำก่อน
เบิดงบเท่าไหร่นะไอ้มังกรนะเฮ้ย
มือปั่นไหนเอ้ย
เลี้ยงนะ
อืม จะจะลุงเท่นเหรอวะ
คนละ มาคนละสองคนละสองปอง
อ่า
บอก
ล็อกไว้นะลูก
ใครคนละสองปอง
บัดมือ
โน้บ่ได้
เลย
บอก
มือน่ะ
เอาได้
เท่น
ก็เอาไปก่อนสามปอง
จะคนได้กินนะ
โอ้ยจังพอแล้วขวดนึง
นี่จะลุงเท่นนะ
มีบ่าวดาว
ฮะ เออ
จอย
เอาดา เอาได้กินแต่บอกว่ายัง
ยังคุณอายังไม่ได้กิน
กิน โอ้
เออ
บ่าว
ไปลิ้นในหกบวงนะเด้
เออกิน กินแต่กลางเว้นกินแต่กลางเว้น
เอาแล้ว
ได้กินเท่าไรเฮ้ยเอางบ
ฮะ
ได้กินเท่าไรงบเอา
สามสิบบาท
อืมฟองหนึ่ง
อ่า
ปองหนึ่งคนละปองเหมือน
คนละฟองมือ
ลุงเทนไปสามผง
เก้าสิบโอ้ หวยละบ่าว
ไอเข็มก็กินไปแล้วปองหนึ่ง
ว้ายลุงเท่นสมควรเลยเฮ้ยงมคำมือขึ้นมา เจ้าเพนหุ่งเฮ้ย
อืม
หนูหนูยังไม่ได้กินหนูยังไม่ได้กิน
อืม
อ้าวเดี๋ยวเลยเรื่อยกูหอยกินแล้ว
โตปฏิเสธเองก็แล้วแต่โตอันนี้
อันน้ำแดง
เฮาบ่ได้ปฏิเสธเจ้าบ่
อีเอ้ย
น้ำแดง น้ำแดง
น้ำแดงยังไงเอาไปเลย
น้ำแดงขวดเดียวเอาขวดเดียวนี่ขวดหนึ่ง
เอาเมื่อให้บักไก่ในหอหนึ่ง
ผม บ่มีน้ำแดงแล้วมึงเดียวมึงจะเอาน้ำเขียว บัตรขายอีกแล้ว
ยังขวดหนึ่ง
บัตรขายเก่าอีกแล้ว
ตีกันสู
แล้วปัดท้ายเขา
พี่น้องก็เห็นว่ากินมาดิ
อิหยังกินพี่น้อง
ยังอยู่ได้เรื่อยยังอีกรอบหนึ่ง
ยังอีกรอบหนึ่งไปท้ายเขา
เออ
เขาขับเอามาก็
กายแล้วก็ค่ายเก่าแล้วมันก็ยังเอาไหม
จอยพ่ออยู่
บ่เฮ้ยหน้าหน้าหน้า
อามิน
ร้อยหน้าไอ้มังกรน่ะแล้วแหละ
บ้าบ่มือน่ะ
ยัง สิเรียกยังบัดนี้
ยังจะมากินอยู่
อีเอ้ย
น้อยน้อยว้าวแม่ในคลิปนี่ยังสิมากินหน้าอันไอ้มังกรอีกยังสุดหนึ่ง ว้าวแม่ลอย
กินน้ำแดงกินน้ำเคี้ยวเลยน้ำเคี้ยว
ถ้าขาวน้ำแดงกับพนุไอขวด
หัวยัง
อ่าพี่น้องเอ้ยยังอยู่ยังกินเบิดหาร้อยบาท โพดอันนี้
เออขายข่าวสามสองยาระบาตูน อ่ะเฮ้ยลูกมา เกือบทุกคนจะบริกินหมดแต่นอน นอนจนไข่
จนหนาใคร
เอาเรียนมาอีกเลย
เออหายไปแล้ว
อาซินอย่างยังอาซินนี่
กินกับเบียร์กัน
กินอะไรเก็บกระป๋องไว้ท้ายเด้อ
อาซินจะตายหน้า
เบียร์กัน
เออขึ้นเลย
หายเพิ่นหายเพิ่น
เอาลูกอ่ะ มาหาเกากดหยอกหยอกว่าเนี่ยเพื่อนเอ้ยดูสิมันเดือดหรือยังน้ำอ่ะ
สิบเอ็ดโมง
ป้านายกันลูกเหมือนผ้าละไม้นี่สิบเอ็ดโมงแล้ว ต่อสอ
ยังไม่ได้ไปได้ปะ
ลุงคนโตพังคน มองไปเอาหัวอ๋อ
บ่บัดหม้อบัดหม้อลูกบัดมานอนถ่ายเลย
มันก็คือว่าเท่งลงเท่งลงคนกันแล้ว
เย็บเริ่มมันพามาได้น้องจ้ะ
ใช้แม่เคยดูอยู่
ย่อยเอ้ยมึงได้เงินมึงมาเลี้ยงเขา
เจองัดงูอีเนาะไอ้
น่ะเขางัดหมูหมอ
มันหมูน่ะมันคืองัดดูแต่ว่ามันก็บ่ตายเถื่อหมูเนาะ แต่
พ่อค้าหมูเนาะ
หมูมันแหน่ละอาบอยู่นะ
เดี๋ยวเปลือกมันนี่นะเปลือกมันเก็บไว้ใส่ดอกไม้ลูกมันเป็นเป็นมันเป็นฝุ่น
มันหมูกันเรื่องลูกแล้ว
เงินลูกหายเด้มาหัดมาตักอ๋อเด้
อืม
ยัดเลยนะโม ตอนตักอ๋อเด้
มาซื้อที่น้องลูก
เกี่ยงตับ
เงินยายกดอัดขนมยายเนาะเขาบอก
เงินลุงซื้อขนมลุงแล้วได้นี่เลย
เจ้ากินขนมพี่เลยนะ
กับกี่โคกพี่ได้มึงหนีน้อย
เรียนจะมาขวดจะไปเก็บมาแล้วเราของแก้มน่ะ ปิดไฟโยนมา น่ากินถึงไปที่ก็ได้
แซ่บเลย ไม่ดังเลยนะเออเออเรา
มันเป็นฉ
มันเป็นอะไรเนาะมันแซ่บเนาะ อะไรน่ะ
เราหามา
ได้คือเบอร์หาอร่อยค่ะ
ไหนไหมเฮ้ย ไหนดอกเดียวได้
ได้ให้นะ
มีอะไรใหม่มั้งค่ะ อะไรวะนี่ไงอันขนมยายมาเมนเนี่ยมันเพิ่มขนมยายเนี่ยที่นั่น
เบียร์สองเบียร์สอง
เออมันก็มาถึงได้ไปเอาเบียร์ออกมาเลย มันก็เพิ่มแล้วเนาะ
บ่ได้อะไรแล้วอันนี้นั่น
แม่นบ่ เอาใหม่ใหม่เลย
หมดได้ไรเบียร์ไหน
เราไม่ได้ไหลเบียร์เลย
อันหาร้อยเนี่ย
เออใหม่หกสิบตัวนั้นน่ะ
โหนี่
เบอร์ว่าจะได้ไหม
เรียกเมื่อไหร่โลดกันเสมอสี่ร้อยเก้า
ร้อยเก้า
บูดเบียร์นี่ซองอ่ะเอาเบียร์ก่อน
เบียร์เนี่ยหกสิบ
เอออร่อยแปด
เอาให้พี่เล่น
อันนี้อันนี้เจ็ดสิบห้า
เออ
ครับ
มันสาม
ใช้แนวแนวเก็ตไปหาแล้วแนวแนวเก็ต
โอ้ยซีน้อยนี่เก้าบาท
เก้าบาท
จ้า
ผมขายอย่างที่ต้อนเหรอ
สติ้งไอ้เก้าบาท
จริงจะเป็นซ่าสี่สิบ
มันเข้าครับทีนี้
เออ
ทีหน้าให้มันมันกว่าเดิมนะครับ
เดี๋ยวนะไอ้บ้าพนันกับเขาเลย
ครับ
อยู่ซื่อๆเนี่ยโอ้ย
เอ้าก็บอกแล้วว่าต้องได้ต้องได้
มักตะเวนเด้
เนาะระบ่าว
เป็นสี่สิบ
ยังของสติงนี่อะไรเจ็ดสิบสองนี่ได้กินอีกแน่นอน
แล้วเกินไปแล้วสามสิบสองผมมาได้
หนูห้องสามสิบ
เนาะเนาะระบ่าวเนาะ
เอาแล้วไว้ถึงหมด
น้ำแดงมึง
น้ำแดงแปดสิบเด้
ระบ่าวเจ้าอย่าบ้าว่าขายก็ได้ข่าวนะขาวมาตื่นของน้องสลา
เก้าบาท
เออยัง
ขาไก่
ขาไก่เศร้า
ขาไก่เศร้า
ห้าร้อยเต็ม
เบียร์เลยบอกเบียร์นะ
มันยังว่าไล่เร็วค่ะมันได้เอาออกมา
ห้าร้อยเต็มไล่แล้ว
เออกับของไหลใส่ซัมเมอร์เนาะราคาเดียวกัน
ไล่แล้ว
มือตอนจกเสมอออกมาสอง
นี่ก็ไล่ใส่สมุดจะเอาข้าวไว้
พอดีหาเราเตรียมหวยว่าถ้ามันเตรียมแล้วก็ยากแล้วก็เป็นยังมันเตรียมแล้ว
ยังไม่เป็นไรเดี๋ยวเออมันเยอะอยู่แล้ว
คืออะไรจะไม่ไปขายข้าวเลย
ยังไม่ได้ขายข้าวเลยครับ
กินก่อน
ไม่เป็นไรเงินในเซ็ตก็มี
ขายข้าวมาครับ
กินไม่ได้หรอก
ก็ให้เท่าไหร่
เซ็ตกระทะเลย
ลุงมาสู้กินยังกูสู้
สรุปแล้วนะ
ไอ้เบิร์ดไปตั้งสี่หาร้อยแล้วเจ้าฮักกับหูมืออ่ะบ่
นั่นเจ้า
สู้กินยังกูสู้เราเจ้าเรายังอยู่ห่างคนอยู่
นุ่ยนม
โตโน่ล่ะโตโน่
อ่ะมันไปสี่มากเลยมากินแน่มันไปสี่น่ะโอ้ย
โตโน่
พี่เทน
โน่กินขนมเจ้าหน่อย
ไปสี่กินลูก
เสร็จยัง
เรือเขานะ
กินแล้วครับ
ข้าวเสร็จหรือยัง
ไปหา
อ๋อแต่เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวข้าวยังครับเดี๋ยวนี้ยังอีกหึงครับ
ยังอีก
มือเดียว
ตันเหรอโตโน่บอกเราตันเข้าไปไม่ได้
เก็บดีๆเด้อเสมอไปไว้อยู่หลังบ้านเด้อเฮ้ยข้างนอกไปไปเก็บบอลกระสอบเฮ้ย
น้ำเก็บอะไรต่อได้
บอลที่มีขวดทั้งมันน่ะเก็บมันน่ะ
นี่ค่ะน้องนี่ฮะเร็วเร็วนี่ค่ะน้องนี่เด้อ
ให้หมดเลยเพื่อนแต่บอลไม่นำก็นะพี่น้องแบบสด
สดเนาะ
คอยเอ้ยคอยไว้เพื่อนเดี๋ยวนี้กินไลฟ์กับหมูเดี๋ยวนี้
เอาโยนไปก่อนหมูได้ขวดหนึ่ง
เมาเริ่มเมาเลย
เบิร์ดก้อนหมูแล้วหัว
เริ่มเมาเลย
เพื่อนเนาะ
เพื่อนเดี๋ยวนี้ได้กินไลฟ์
ดำสองบาท
เฮ้ยจอย ไปเอาน้ำแดงอีเพื่อนลงมาส่งกินแนวเลย
ใช่ไหม มันเบิด
เออเมื่อไหร่เออจอย
อย่ามาวุ่นวายนะ
งบเพื่อนมันสูงมันสูงกว่าหมู่ได้เอาน่ะได้กุละเศร้าสามสิบบาทนั่งได้หกสิบกว่าสามสิบบาท
เอาไม่ควรมันจะเสมอเลยจอย
พอแล้ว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 ไปละ
จ่ายแล้วยังมาวุ่นหนู
มึงกินไรได้คิวมึงรุดได้
วันนี้ไว้ขอตัวไปแท้เดียวเอามาเอามาอย่างเดียวพี่ไม่เคยขอตัวไงนะ
ว่ามึงเลย
เอามาเอามา
ที่ไม่เคยยอมเลยเนาะ
พี่ไม่เคยยอม
รอบนี้ขึ้นยอมว่ะ
ตายให้กับบ่ยอม
มึงจะเอาว่าขวดมึงจะหายมึง
ฮะ กินกันแล้ว
สิบหกนาที
กูบุกินนี่หรอ
โอเคพี่น้องครับที่นี่จะนึกว่าแมวนะ
ได้แล้วมึงก็
สามชั้นเนี่ยทีมงานพี่น้องไว้ปลูกคนเข่าซอยขอบคุณคนหลายๆพี่น้อง
แบ่ง ให้หน่อยดิ
เอาว่าจอย
ฮะ
จอยมึงกระป๋องขวดนึง
ยกกำลังแจวคนคอมเมนต์นะ
มึงเกี่ยวเขากูมือเลย
ขอ นะ
บ้าเบียร์
เอามา